ครับ แล้วมัน
ข่าวใหญ่ระดับประเทศคุณผู้ชมเรื่องทางม้าลายนี่แหละค่ะทำให้แจ้ดนุพลแก้วกาญจน์ก็บอกว่ากระทบใจที่สุดเลยค่ะติดตามข่าวสารมาตลอดว่าท้องถนนเมืองไทยเนี่ยติดอันดับไม่ปลอดภัยมากที่สุดในโลกเลยออกมาเป็นลายเส้นแบบที่เห็นนะคะเป็นการ์ตูนค่ะรูปม้าลายสองตัวจูงมือกันข้ามถนนค่ะดูแล้วอารมณ์ดีนะคะแต่ก็ต้องมีฉุกคิดกันบ้างละค่ะ ถ้าใครเนี่ยติดตามนะคะเพจดนุพลแก้วกาญจน์บ้านแสนรักก็จะพอได้เห็นฝีมือเหล่านี้ละค่ะเป็นภาพลายเส้นการ์ตูนขึ้นฟีดทุกวันเลยค่ะเป็นวิธีการสื่อสารกับแฟนคลับฉบับพี่แจ้นะคะใช้งานศิลปะแลกเปลี่ยนมุมมองแนวคิดมีตั้งแต่เรื่องปากท้องของผู้คนไปจนถึงเก้าอี้ในสภา วาดมาเรื่อยๆค่ะตั้งแต่โควิด สิบเก้า ระบาดจนสองปีมานี้มีผลงานเก็บไว้มากเลยค่ะเกือบร้อยชิ้นนักร้องรุ่นใหญ่ก็เล่าให้ฟังนะคะว่ามีคนติดต่อเข้ามาให้วาดประจำเยอะค่ะซึ่งจริงๆแล้วงานแต่ละชิ้นวาดแป๊บเดียวก็เสร็จแต่ว่าตัวเองเนี่ยขอวาดตามอารมณ์ดีกว่านะคะไอเดียมาตอนไหนจับปากกาตอนนั้นก็ไม่ได้กดดันอะไรค่ะแถมให้ความสำคัญกับเรื่องความรู้สึกแรกที่เข้ามากระทบใจเหมือนกับครั้งการเข้าห้องบันทึกเสียงค่ะที่เวลาร้องครั้งแรกเนี่ยมักจะดีเสมอทำให้ผลงานที่วาดทุกชิ้นมีแค่ก๊อปปี้เดียวเท่านั้นค่ะ
เราพอวาดรูปได้เด็กๆเราก็ไม่ใช่ย่อยนะเราก็วาดรูปเราก็ เราก็ที่หนึ่งมาตลอดในห้องนะฮะชั่วโมงขับร้องเราก็ที่หนึ่งตลอดใช่ไหมก็เอาเอาวิชาตรงนั้นนะฮะมาเขียนเล่นๆก็รื้อฟื้นบ้าง การ์ตูนนี่มันสำคัญแสดงออกก็คือตรงอารมณ์นะฮะอารมณ์ของสีหน้า ซึ่งสมัยเด็กๆเนี่ยพี่ก็ชอบมากเดินดูการ์ตูนแบบ ตั้งแต่หนังสือการ์ตูนอะไรขายหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือการแสดงออกของใบหน้าเขาในการเขียนของเขาซึ่งไม่ต้องมี detail อะไรมากแล้วแต่ว่ามัน มันให้อารมณ์ได้ กับคำพูดที่สั้นๆแต่ว่าโอ้ที่เหลือคุณคิดเองแล้วกันนะนี่มันเริ่มเขียนตั้งแต่ยุคโควิดเมื่อสองปีที่แล้ว
ที่แฟนคลับเขาชอบกันมากคุณผู้ชมเพราะว่าการ์ตูนเนี่ยมีคำคมข้อคิดนะคะบางประโยคเล่นความหมายของคำแบบลึกซึ้งค่ะก็เปิดให้ตีความกันไป
คำขวัญหนีก็เป็นศิลปะ
แบบเดียวกับทักษะการแต่งเพลงเลยนะคะไม่ว่าจะเพลงไหนจากปลายปากกาของแจ้ดนุพลซึมลึกเข้าไปถึงใจคนฟังค่ะ
ของเรา
นิยามภาพการ์ตูนลายเส้นว่ามีทั้งเรื่องการบ้านและการเมืองนะคะแต่ไม่ว่าจะแสดงความคิดเห็นเรื่องไหนหลักการที่ยึดเสมอคือผลงานเนี่ยต้องไม่สร้างความแตกแยกแต่ต้องวิจารณ์อย่างสร้างสรรค์ค่ะ
นิ่งนะ จุดที่ว่าเอ๊ะอะไรอ่ะอ๋อเฮ้ยมันมันดูน่ารักแต่จริงๆมันคือมันก็เรามีความคิดเป็นของตัวเองได้ แต่ขณะเดียวกันก็ต้องไม่ไม่ไปทำลาย ความรู้สึกของของคนอื่นเขานะ ในทางที่มันไม่สมควร แต่การที่มันจะ เหน็บแนมเล็กๆน้อยๆประชดประชันเพื่อกำลังใจหรือเพื่อเตือนสติมันก็มีบ้างคุณคิดยังไงแล้วก็เคารพซึ่งกันและกันเพราะประชาธิปไตยมันต้อง ต้องเคารพในในความคิดของคนคนอื่นด้วย หรือถ้าคือคือไม่ชอบก็เก็บไว้ในใจใช่ไหมครับก็ไม่ ไม่เป็นไรหรอกคือน้องๆบางคนหรือแฟนคลับบางคนพี่ก็ไม่ได้เลือกเพจที่อยาก
แฟนคลับก็ถามเข้ามาเยอะนะคะว่าเมื่อไหร่เนี่ยจะได้เจอพี่แจ้ตัวเป็นๆ เพราะว่าอยากจะได้ยินเสียงร้องเพลงนะคะ
บ้านรักก็
เสียงร้องสดหวานๆที่ร้านอาหารบ้านแสนรักค่ะ
ปิดเป็นร้านแรก
ก็ไม่มีคำตอบไปมากกว่ารอไว้โอกาสดีๆแบบเดียวกับชื่อเพลงวง Grand X นะคะ
ก็ มาประตูพักทีไรไม่รู้เป็นไรคือ ง่วงตลอดตลอด
จนถึงตอนนี้เนี่ยร้านปิดมาได้ สอง ปีแล้วค่ะ แล้วก็ใช้เงินทุนส่วนหนึ่งไปกับการรีโนเวทร้านแล้วด้วย
ไม่ตกครับ
แต่ว่าในฐานะเจ้าของธุรกิจนะคะ
เวลามีคนก็ชอบ
ก็ต้องคิดถึงความปลอดภัย รับผิดชอบสังคมเป็นหลัก
ไทยเราที่ก็จะ นะ
รวมถึงต้องดูละค่ะว่าต้นทุนการกลับมาเปิดร้านเนี่ยจะคุ้มแค่ไหน
ยาว
หากจะต้องปิดไวขึ้นกว่าปกติค่ะ
แต่ว่าพี่ดู เพจนี้ไหมอะไรเงี้ย